แป้นทำอะไร
จุ๊มมาเร็วมาเล่นกัน
สนุกตรงไหนอ่ะจุ้มไปดีกว่า
อ้าวจุ๊มจะไปไหน
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเอ๊ะแป้นอยู่ไหนเนาะ อะจิบจิบโอ้ยเย็นสบายดีจังเลยโอ้ยยืนถึงด้วย แป้นอยู่ไหนเนาะ โอ้ยจุ๊มเห็นอะไรเนี่ยตะกอแน่เลยอะจิบจิบ เอ๊ะไม่ใช่นี่นา
อ้าวจุ๊มเมงโอ้โห
เขามีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
นี่มันไม่ใช่สระว่ายน้ำแหละตัวเปียกอย่างเงี้ยจะไปดูคอนโดยังไง
เขาดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิห้องเขาก็เปียกหมด
โอเคโอเคงั้นจุ๊มเหม่งรอนี่
เฮ้ยจะรอได้ไงก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละไปไปอาบน้ำ
ขี้บ่นจังเลย
วันนี้เราอยู่กันที่มารุคอนโดเป็นคอนโดสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรให้จุ๊มเหม่งมั่ง ตรงเนี้ยเขามีที่จอดจักรยานกว้างมากๆเลย
เกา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 ก้นจุ๊มหน่อย
ในเนี้ยเขามีที่ให้สัตว์วิ่งสวนใหญ่ร่มรื่นมีที่พักผ่อนหย่อนใจกลางสวนด้วยนะ
โอ้ยดีจังเลย
แล้วเขาก็มีที่อาบน้ำหมาด้วยแต่จุ๊มไปอาบน้ำกันดีกว่า
คุณจุ๊มเหม่งไปต่อไม่ได้เพราะว่าจุ๊มเหม่งเป็นยังไงตอนนี้สภาพ เสื้อผ้าที่ใส่มา <laughs> เปียกหมดแล้ว เขาไม่ให้เข้าไปดูรู้ไหมเนี่ยชุดเนี้ย
โอ้ยจุ๊มเหม่งขี้เกียจฟังแล้ว
เดี๋ยวก็พาป๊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 ากับเจไดอ่ะไปดูห้องแทน
แป้นจะคุยอีกนานไหมเนี่ยจุ๊มเหม่งเมื่อยแล้ว
โอเคโอเคปะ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  ที่เนี่ยเป็นโครงการสูงสามสิบสองชั้นสามร้อยสามสิบสามยูนิต คอนโดห่างจาก บี ที เอส เอกมัยแค่สี่ร้อยห้าสิบเมตรเองนะ ที่เนี่ยมีแบบห้องให้เลือกทั้งแบบหนึ่งและสองห้องนอน และมีความสูงฝ้าให้เลือกทั้งแบบ Simplex และ Duplex สามารถรองรับความต้องการได้หลากหลายสไตล์ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มถึงห้าชั้นอีกกว่าห้าสิบรายการเลยนะแล้วก็มีพื้นที่ทำอาหารพื้นที่ Co-Cooking Space ขนาดใหญ่สามารถชวนครอบครัวและเพื่อนมาทำอาหารร่วมกันได้ด้วยนะ เนี่ยสามารถเดินไปแหล่ง hangout chic ๆย่าน hip ของกรุงเทพได้สะดวกมากๆ เกตเวย์และดองกี้มอลล์ก็แค่ปากซอย เป็นไงใจดีชอบไหม
เอาเลยเอาเลย
เจไดชอบไหมครับ
เจไดชอบมาก
เจไดเขาบอกว่าห้ามหนักเกิน ยี่สิบ กิโล แค่ก้นเจไดก็เกินแล้วเนี่ย
งั้นปล่อยเช่าเลย
งั้นปล่อยเช่าทำกำไรดีกว่า ที่เนี่ยมีผู้เช่าทั้งไทยและต่างชาติ ยังไงก็มีผู้เช่าแน่นอน ได้เงินไปซื้อนมด้วย
เย้